มีสองใจแต่ฉันเท่าไรปองอ,อกใหมหวังว่าคงเข้าใจกันหลกดาวมันมีลายคะ่ะเือนกับเธอที่มันหลายใจเจ็บฉันเท่าไรคงไม่ไปก็เชิญเป็นคนหัวใจปลาดาวใช้ชีวิตในทะเลไม่มีคู่รักได้อยู่คนเดียวมันก็เซ็งสมองก็ไม่เคยมีสติสตางค์ก็ไม่เคยเต็มแต่ว่ายังมีความรักได้อยู่กับเธอในน้ำเค็มมันก็แค่นั้นเองพูดถึงความรักเพราะไม่ใช่คนล้อแล้ว เดิมมัใช้หัดก็โซซัสะโซเซ่ทุกมีหลายขาไม่หลายใจนะโอเคตัดขาก็งอกใหม่แต่ตัดใจ I know way ลาดาวมันงอกใหม่ทำไง,งก็ไม่ตายรักแล้วจะไม่คลคยเขาเลยเรียกผมวัะลลัดาวมันมีหาคขาแต่ว่าเธอน่ะมีสองใจตัดฉันเท่าไรก็งอกใหม่